สวัสดีครับสงครามยูเครนถึงแม้ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าดูเหมือนว่ารัสเซียนี่จะบอบช้ำมากก็ต้องยอมรับว่าผิดคาดของรัสเซียนะครับจากที่ต้องทนเห็นตุรกีกับอาเซอร์ไบจานเนี่ยไล่ทุบอาร์เมเนียแบบย่อยยับโดยที่รัสเซียนี่ช่วยอะไรไม่ได้มีหนำซ้ำอาร์เมเนียนะครับก็ยังโทษว่าเป็นเพราะว่าอาวุธของรัสเซียมันห่วยเลยทำให้แพ้มันก็คงเป็นเหตุผลที่รัสเซียเนี่ยอยากพิสูจน์ว่าอาวุธของรัสเซียมันไม่ได้ห่วยนะครับแต่ว่าต้องใช้พร้อมกับยุทธวิธีที่ดีมันถึงจะได้ผลรัสเซียนี่รุกรานยูเครนด้วยอาวุธเก่าๆที่มีพร้อมกับยุทธวิธีคัมภีร์การรบที่สะสมมาอย่างยาวนานเหมือนกับเด็กม สามมาระรานเด็กป สี่อย่างยูเครนยังไงก็ต้องกินนิ่มนะครับรัสเซียกะว่าจะทิ่มแทงด้วยฝูงรถถังอันเกรียงไกรอันนี้หลายคนอาจจะมองว่ายุทธวิธีของรัสเซียนี่มันโบราณแต่ว่าเอาจริงรัสเซียก็มีแบบนั้นและมันก็ได้ผลในการผนวกแหลมไครเมียนี่มาแล้วทำให้รัสเซียนี่มั่นใจอีกอย่างเด็กป สี่อย่างยูเครนก็ไม่มีอะไรมากรัสเซียกะถล่มระบบป้องกันสนามบินฐานทหารแล้วก็ส่งรถถังเข้าไปตามถนนหลวงฝากรอยตะขาบนี่เอาไว้มุ่งไปยังกรุงเคียฟทุกทิศทางยึดทำเนียบตั้งรัฐบาลรับประทานอาหารแล้วรีบแต่งกายกลับบ้านนั่นก็คืออุดมคติของผู้นำของรัสเซียนะครับมันก็เป็นหน้าที่ของเสนาธิการทหารแล้วล่ะครับที่ต้องวางแผนทำให้ได้เอาจริงรัสเซียก็คงไม่คิดว่ามันจะยาก ยูเครนนี้ไม่มีกำลังแล้วก็ไม่มีอาวุธแต่ว่าหลังจากที่ปะทะกับรัสเซียที่แหลมไครเมียยูเครนก็เริ่มได้รับคำแนะนำในการตั้งรับจากสหรัฐอเมริกานะครับพอมาครั้งนี้ยูเครนสามารถต้านได้ส่วนหนึ่งก็มาจากความประมาทของรัสเซียเองก็จะเห็นได้จากรัสเซียเนี่ยเข้ามาเป็นขบวนเลยนะครับมันก็ถูกซุ่มโจมตีได้ง่ายทำให้ขบวนรถของรัสเซียสูญเสียนี่จำนวนมากไม่ประสบความสำเร็จในการใช้กำลังภาคพื้นนะครับจนรัสเซียเนี่ยต้องหันมาใช้ขีปนาวุธในการโจมตีแทนในขณะเดียวกันพวกบรรดารถถังยานเกราะที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็ตึงกำลังรอโอกาสอยู่นะครับ แม้จะมีข่าวว่ากองกำลังภาคพื้นของรัสเซียเหล่านี้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกหิมะกัดเกิดบาดแผลจนไม่สามารถเดินหน้าต่อได้แล้วก็มีปัญหาเรื่องเสบียงแล้วก็น้ำมันมันก็สอดคล้องกับข่าวที่ว่ายูเครนเนี่ยสามารถยึดคืนเมืองได้บางส่วนนะครับทั้งบูชาเออร์พินฮอสโตเมลที่อยู่ทางตอนเหนือของกรุงเคียฟรัสเซียก็ต้องถอนรอกำลังเสริมจากเบลารุสดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยกำลังเพลี่ยงพล้ำนะครับแน่นอนว่าเด็กป สี่ อย่างยูเครนเนี่ยต้องรีบซ้ำได้โอกาสสิ่งที่ยูเครนต้องการก็คือขีปนาวุธต่อต้านรถถัง Javelin เพื่อเอาไปจัดการรถถังของรัสเซียนี้ให้สิ้นซากจากการรายงานของ ซี เอ็น เอ็น นะครับยูเครนได้ส่งคำขอไปยังรัฐสภาของสหรัฐอเมริกา ต้องการขีปนาวุธ Javelin แล้วก็ Stinger อย่างละ ห้าร้อย ลูกต่อวันนะครับ อันนี้ย้ำนะครับต่อวัน แอดมินไม่รู้ราคาของ Stinger แต่ว่า Javelin ลูกละประมาณ ห้า ล้านบาท ที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาและก็นาโต้ส่งขีปนาวุธต่อต้านรถถังให้กับยูเครนนี่ไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลูก ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอีก สองพัน ลูก แม้ว่ารัสเซียจะพยายามตัดเส้นทางลำเลียง แต่ก็ยังส่งได้อยู่นะครับ โดยใช้วิธีส่งทางบกเนี่ยเข้ายูเครน ซึ่งมันก็มีหลายทางมาก ไม่นานมานี้อังกฤษก็ได้ส่งขีปนาวุธให้กับยูเครนไปอีก หกพัน ลูก แน่นอนว่ามันเป็นนรกของรถถังของรัสเซียแล้วครับ แม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะปรับยุทธวิธีมาใช้ขีปนาวุธนี่มากขึ้น แต่ก็ยังหวังพึ่งพากำลังภาคพื้นนี่อยู่ดี และถ้ายูเครนเนี่ยเก็บรถถังไปเรื่อย ยุทธวิธีการเข้ายึดของรัสเซียก็คงไม่ได้ผลแล้วนะครับ ถ้าถามว่า Javelin แล้วก็ Stinger จะทำให้ยูเครนนี่ชนะรัสเซียได้หรือไม่ คำตอบก็คือคงไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไปมีส่วนทำให้ยูเครนเนี่ยต้านได้แบบยืดเยื้อ สร้างบาดแผลให้กับรัสเซีย และยิ่งนานไปเนี่ยรัสเซียเจอการกดดัน แผลมันก็เริ่มอักเสบ รัสเซียอาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวพ่ายแพ้ไปเอง อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ